เมื่อเร็วๆนี้ได้มีข่าวหลุดออกมาใหม่ที่เป็นข่าวด่วนข่าวแรงข่าวร้อนแซงทุกโค้งไม่ว่าจะเป็นปอร์เช่แลมโบซุปเปอร์คาร์หรือแม้กระทั่ง จี ที อาร์ ก็แซงมาได้หมดนั่นก็คือการหลุดตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเร็วๆนี้อีกทั้งภาพหลุดคลิปหลุดในวันนี้บอกเลยว่ามาเต็มครบสูตรแน่นอนรวมไปถึงตัวละครลับอีกหนึ่งตัวที่จะแทรกแซงมาอีกด้วยนะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรายละเอียดที่หลุดออกมาใหม่แบบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแบบจัดจ้านเลยนะว่าณเวลาปัจจุบันตอนเที่ยงคืนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันมีข่าวด่วนหลุดออกมาใหม่เกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้าและก็คาดว่าในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวแทรกแซงมาพร้อมๆกันไปอีกด้วยนะเอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปลีลาอะไรชักช้าเลยเพราะว่าชื่อคลิปนี้รวมไปถึงหน้าปกก็บอกไว้อย่างชัดเจนว่าตัวละครตัวใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่ร่างผมแดงหรือกาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวกซึ่งเจ้าตัวกาโร่ร่างสองหรือร่าง เอส เอส อาร์ บวกผมเองก็เพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อสองวันที่แล้วเลยนะว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามาเซิร์ฟเวอร์จีนเลยเนื่องจากตั๋วดำของผมเนี่ยมีเปิดไม่พอนั่นเองแต่พอมาในวันนี้ก็ทำเอาผมนี่ใจสลายเลยนะฮะเพราะว่ามันมีคลิปหลุดออกมาแบบให้เราดูอย่างชัดเจนเลยว่าไอ้เจ้าตัวกาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยน่าจะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้านี้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูรูปหลุดพร้อมกับคลิป Ultimate Skill ของเขากันเลยดีกว่าก็สำหรับข้อมูลที่ผมนำมาแชร์ต่อเนี่ยก็จะมาจากผู้เล่นชาวจีนซึ่งช่อง YouTube ของเขาจะชื่อนี้เลยนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะสำหรับผู้เล่นชาวจีนคนนี้เชื่อถือได้แน่นอน
Okay.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีมั่วเด็ดขาดและก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยผมเองจะไม่โดนกล่าวหาว่ามั่วเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรูปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนั่นก็คือเจ้าตัวโมเดลของกาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวกซึ่งหลุดออกมาให้เราได้เห็นกันแบบจัดจะแบบชัดเจนสุดๆเลยนะไม่มีอะไรที่แบบตัดต่อแม้แต่นิดเดียวเลยลองเข้าไปซูมดูใกล้ๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรองเท้าเรื่องกางเกงเรื่องเชือกที่ผูกเอวรวมไปถึงเสื้อผ้าของเขาหรือไอ้ผ้าพันแผลของเขาที่เขาพันอยู่เนี่ยก็ออกแบบมาได้เหมือนอนิเมะสุดๆรวมไปถึงทรงผมกับลูกตาสีส้มหรือสีแดงของเขาเนี่ยก็เหมือนอนิเมะมากๆบอกเลยว่าโคตรของโคตรจะชอบฮะสำหรับโมเดลกาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ก็ลองมาเทียบกับร่างแรกดูก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะส่วนไอ้กางเกงกับรองเท้าแล้วก็เชือกผูกเอวเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะแต่บางทีบางคนเห็นรูปนี้แล้วก็อาจจะหาว่าผมนั้นมั่วตัดต่อมาแน่นอนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปซึ่งรูปรูปนี้ก็น่าจะยืนยันได้แบบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับใครที่ไม่เชื่อข้อมูลจากช่องของผมก็สำหรับรูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปภาพในการเปิดกาชาซึ่งโลโก้ด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นรูปพระจันทร์สีแดงพร้อมกับเขียนสลักชื่อตัวเกมหรือชื่ออนิเมะของเขาไว้ด้านหลังนะครับนั่นก็คือ One Punch Man โอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่มากๆส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นหินนะครับพร้อมกับรูปเมืองแล้วก็ยังมีลูกธนูสองดอกที่เขานั้นโดนโจมตีจากไอ้กลุ่มฮีโร่ที่ไปไล่ล่าเจ้าตัวกาโร่ในโกดังนะสำหรับใครที่คิดช็อตนั้นไม่ออกเดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้ดูแล้วกัน
ตอนเนี้ย รวมข้อเท้า
ข้าแกว่งทำลายโลก
อะไรเนี่ย
กบซ่อนี่ เล่นงานเข้าแล้ว ตอนนั้นมีอาวุธในมือแล้ว
จะมีอาวุธไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยฮะแต่แยกกันเกิน
ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปหาดูอนิเมะเรื่อง One Punch Man แบบพากย์ไทยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะเอาเป็นว่าเรากลับมาดูรูปนี้กันต่อแล้วกันนะก็จะเป็นรูปเอ่อการเปิดกาชานั่นแหละไม่มีอะไรมากมายส่วนเดือนหรือวันที่เนี่ยยังไม่มีบอกอย่างชัดเจนว่าจะมาในวันไหนแต่ถ้าเกิดมีรูปหลุดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่พ้นเดือนหน้าอย่างแน่นอน
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่หมดครับสำหรับการมาของเจ้าตัวกาโร่ยังมีอาวุธเฉพาะสามดาวหลุดออกมาให้เราได้ดูอีกด้วยสำหรับอาวุธเฉพาะของเขาเนี่ยจะเป็นสมุดฮีโร่หรือสมุดรวบรวมรายชื่อฮีโร่ต่างๆที่เจ้าตัวเด็กคางตูดหรือคางกลมๆเนี่ยมันมอบให้กับเจ้าตัวกาโร่ร่าง เอส เอส อาร์ บวกอันนี้ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูในอนิเมะได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะมีไอเด็กตัวเล็กๆคนนึงเนี่ยมันแลดูจะชื่นชอบเจ้าตัวกาโร่แล้วก็คลุกคลีกับไอเจ้าตัวกาโร่อยู่พอสมควร
หนังสือฮีโร่เนี่ยดีจริงๆเลยนะนี่ขอยืมสักอาทิตย์จะได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
แหมไม่อยากให้ยืมเลยอะ
ไม่เห็นเป็นอะไรไปเลยขี้เหนียวจัง
ซึ่งอุปกรณ์เฉพาะของเขาก็จะเป็นสมุดแบบนี้เลยนะครับมีเหรียญตาฮีโร่อยู่ด้านล่างพร้อมกับรายละเอียดข้อความที่บอกว่าจะเปิดได้เฉพาะตอนเลเวลสามสิบขึ้นไปเท่านั้นแต่เรื่องวันและเวลายังไม่มีบอกเช่นเดียวกันนะสำหรับรูปภาพรูปนี้บางทีสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ค่อยจะเชื่อเนี่ยน่าจะมีความเชื่อถือขึ้นมาได้มากอยู่พอสมควรแล้วนะแต่ถ้ายังไม่เชื่ออีกแล้วก็เอารูปหน้า skill รูปนี้ไปเลยฮะโอ้โหบอกเลยว่ามาแบบเต็มๆนะสำหรับรายละเอียด skill ก็จะมีหลุดออกมาให้เราได้ดูทั้งหมดสามอันเท่านั้นซึ่งปกติแล้วตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเขาจะต้องมี skill หลักๆอยู่ทั้งหมดสี่ skill ไม่ว่าจะเป็นตัวละครแบบธรรมดาอย่างเช่นบาคุซันหรือกระบองเหล็กร่างสองก็จะมีสี่ skill เหมือนกันส่วนเจ้าตัวกีริวร่างสองที่เป็น core หลักเนี่ยก็มีสี่ skill เช่นเดียวกันสำหรับ skill ที่สี่ของเขาเนี่ยจะเป็น core skill ของปีศาจนะแต่รูป skill ของเจ้าตัวกาโร่อันนี้เนี่ยเปิดเผยมาแค่สามอย่างเท่านั้นผมเองก็ขอเดาๆหรือคาดเดาไปก่อนเลยละกันนะว่าไอ้ skill ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็น passive skill ติดตัวส่วนรูป skill ที่สามเนี่ยอาจจะเป็น skill พิเศษอันที่สี่แล้วก็ส่วนคลื่นยิงอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น ultimate อันนี้ก็ขอบอกไว้ตามตรงเลยว่าเป็นการคาดเดาล้วนๆใครจะบอกว่าผมมั่วก็ได้นะก็ตามนั้นเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดยังมีเศษเสี้ยวบางคนบางท่านที่ไม่เชื่ออีกแล้วก็เอาคลิปการใช้ ulti ของเขาไปกระแทกตาเลยละกันนะอ่ะสำหรับการโจมตีของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะจุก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 แล้วก็โจมตีออกไปเป็นเหมือนกับพลังคลื่นเต่าของเจ้าตัวโกคูนะในเรื่องดราก้อนบอลคือแม่งเหมือนมากเลยฮะสำหรับไอ้ช็อตสุดท้ายดูดิเนี่ยมันจะปล่อยพลังคลื่นเต่าบูมเข้าไปโอ้โห ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเอ่อเท่อยู่พอสมควรนะสำหรับพลังขึ้นเต่าแต่ประเด็นคือมันโจมตีตัวละครแค่ตัวเดียวเอออันนี้ก็ต้องรอดูมันเข้าเกมอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะโจมตีตัวเดียวตามคลิปนี้หรือไม่เพราะปกติแล้วถ้าคลิปหลุดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็น่าจะโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวตามที่คลิปมันหลุดนั่นแหละยกตัวอย่างของเจ้าตัวอะตอมิกเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยมันก็จะโดนศัตรูทั้งหมดสองตัวซึ่งรูปแบบ skill ของเขาเนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยมันน่าจะต้องโจมตีหมู่แต่พอเข้ามาในเกมแล้วแม่งโจมตีสองตัวตามคลิปนี้แบบเป๊ะๆแล้วก็อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Silver Fang ร่างสองหรือ Silver Fang SSR บวกสำหรับตัวอย่าง skill ของเขาเนี่ยก็จะโจมตีศัตรูทั้งหมดเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่มันเข้าตัวเกมมาแล้วเนี่ยมันก็จะโจมตีตามที่ตัวอย่างมันหลุดออกมาแบบเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะเชื่อถือได้สักประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการโจมตีเป้าหมายรายเดียวและก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจะเสียดายมากๆเลยสำหรับการโจมตีเป้าหมายรายเดียวของเขาต่อมาคลิปหลุดสุดท้ายจะเป็นแบบมีเสียงการโจมตีรับชมแบบชัดๆกันเลยละกัน โอ้ดีนะโคทีเดมันจะดู โอ้โหโคตรเท่อะดูแบบ slow อีกหนึ่งรอบนะโอ้นี่นะคือซินเดแคเดอร์โอ้โหดูโจมตีครับผมเป็นหมัดไฟกับสายน้ำนะทลายหินรวม combo คู่กันนะโอ้โหแบบอลังการมากต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไอ้ skill ulti อันนี้ที่เราดูเนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะฮะย้ำว่าอุปกรณ์เฉพาะสามดาวไม่ใช่การโจมตี ulti แบบปกตินะเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ยมันก็จะสวยงามกว่าการโจมตีแบบธรรมดาที่ไม่มีอุปกรณ์เฉพาะสามดาวขั้นต้นนั่นเองลองดูใหม่กันอีกสักหนึ่งรอบครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะต่อยเป็นแบบคล้ายๆกับเจ้าตัวเออตัวอะไรเดียเรียกอะไรวะเออไอ Demon Slayer ไอไอพระเอกอะโทจิโร่ใช่ไหมที่มันใช้เป็นคลื่นดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เนี่ยที่มันเป็นน้ำกับเออเปลวไฟปานตะวันอะเออคือแม่งเหมือนมากเลยนะเนี่ยมีไฟมีน้ำ combo คู่กันแล้วก็ปล่อยเป็นพลังคลื่นเต่าโคตรเท่มากๆแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าตั๋วผมไม่พอนั่นเองเออคือโคตรเซ็งเลยฮะคุณผู้ชม เสียดายมากนะแล้วก็เดี๋ยวผมขอลองสังเกตเวลามันโจมตีหน่อยแล้วกันว่ามันจะติดสถานะอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวลองดูฮะหมัดแรกโดนโจมตีไปมีขึ้นเอ่อตรงนี้ด้วยนี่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 น่าจะเป็นสถานะไม่ย่อท้อนะครับตรงนี้แต่น่าจะเป็นของฝั่งศัตรูซึ่งไม่น่าจะมีการลดอะไรมากมายละมั้งแต่ฝั่งของเจ้าตัวกาโร่เนี่ยมันเขียนสถานะไม่ย่อท้อตรงนี้ด้านหน้าส่วนด้านหลังเดี๋ยวผมขอเวลาแปลสักครู่หนึ่งว่ามันแปลว่าอะไรจากเท่าที่ผมไปแปลใน
Okay.
Translate มาเนี่ยมันบอกว่าก้าวข้ามไม่ยอมจำนนนะแต่ถ้าแปลไอ้สองตัวนี้แบบเดียวๆเนี่ยมันคือสถานะไม่ย่อท้อถ้าให้ผมมองรวมๆหรือแบบแปลคร่าวๆมั่วๆหรือคาดเดามั่วๆของผมนะน่าจะเป็นประมาณแบบโจมตีทะลุพวกสถานะไม่ย่อท้อหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูอีกทีหนึ่งเพราะอักษรสีแดงจีนตัวนี้ขึ้นมาแม่งโคตรชัดเจนเลยว่ามันเกี่ยวกับสถานะไม่ย่อท้ออย่าบอกนะว่าคอเกริวอมตะจะโดนแก้ทางอีกเจออะตอมิก SSR บวกไปตัวเดียวนี้ก็ชิบหายทั้งทีมแล้วนะเจอกาโร่ SSR บวกแก้ทางได้อีกคือแบบโอ้โห โหดเกินนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันมีรายละเอียด skill ข้อมูลอะไรหลุดออกมาใหม่อีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบไปแปลไทยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างรวดเร็ว และก็ส่วนสุดท้ายนี้มีรูปหลุดอีกหนึ่งรูป นั่นก็คือเจ้าตัวฟุบุกิร่างที่ สอง ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นร่าง SSR ธรรมดาหรือ SSR บวกนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูภายในตัวเกมอีกทีนึงแล้วกันว่าไอ้เจ้าตัวฟุบุกิร่างนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวละครใหม่ในเดือนหน้าพร้อมกับเจ้าตัวกาโร่หรือว่าเจ้าตัวละครฟุบุกิจะมาลงในตู้ support แทนหรือเปล่า เพราะเร็วๆนี้เจ้าตัวแท่ง support ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนก็จะหมดแล้วนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ถ้าเกิดเจ้าตัวฟุบุกิร่าง สอง เข้ามาเป็น SSR ธรรมดาลงในตู้ support เนี่ยผมเองก็น่าจะหามา Review ให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้ง่ายยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่ผมนำมาแชร์ต่อทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชื่นชอบไม่ชื่นชอบอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลย หรืออยากจะติเตือนแนะนำแซะด่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกัน และก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน